ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจัดทำขึ้นมาเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับ ว่ามติวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ ต่างจากมติ อ่า ยี่สิบแปด เอ่อ กค สองห้าหกสี่ อย่างไรนะครับ ก็จะมีประเด็นอยู่ประมาณสัก สอง ประเด็นด้วยกันนะครับ เรามาว่าด้วยของมติวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม แบบสั้นๆเลยนะครับ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เอ่อ มี เอ่อ โควิดระบาดนะครับ ทางรัฐบาลก็เลยให้ขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ e-work permit นะครับ ให้แรงงานต่างด้าวนะครับ หรือนายจ้างนะครับ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับ นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย สามารถลงทะเบียนก็ได้นะครับ และแรงงาน เอ่อ แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีนายจ้าง ก็สามารถลงทะเบียนได้เช่นกันนะครับ แต่ด้วยมติอันใหม่นี้นะครับ จะต่างกันมากเลยนะครับ จะเป็นมติวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพื่อมาแก้ไขแรงงานผิดกฎหมาย โรงงานก่อสร้างนะครับ เอ้ย ธุรกิจก่อสร้างนะครับ และโรงงานนะครับ มตินี้นะครับ เรียกว่า จะต่างกันค่อนข้างเยอะ เจอจับแล้วก็จดขึ้นทะเบียนครับ หมายความว่ายังไงครับ ถ้าจัดหางานนะครับ เจอแรงงานของท่านนะครับ ที่ผิดกฎหมาย ก็จะจับ ถ่ายรูปและลงทะเบียนทันทีเลยนะครับ มตินี้จะไม่มีออนไลน์นะครับ จะเป็นออฟไลน์ซะส่วนใหญ่ แต่จัดหางานก็ทำลิงก์ขึ้นมานะครับ หลายจัดหางานก็จะมีลิงก์ของตัวเองนะครับ ในการโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ เพื่อทำแบบสำรวจนั่นเอง ทำไมต้องทำแบบสำรวจล่ะครับ เพราะว่าจัดหางานนะครับ มี เอ่อ เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนะครับ เราในฐานะประชาชนนะครับ ก็จะต้องช่วยจัดหางานทำแบบสำรวจ ก็คือการมอบตัวนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่แตกต่างของการลงทะเบียนนะครับ สำหรับมติวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และมติวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถามมากันเยอะเลยนะครับ แล้วทำบัตรชมพูได้ไหม อย่างเดียวได้ไหมครับ เพราะว่านายจ้างยังมีความ คิดติดอยู่กับ เอ่อ มติวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ คือมตินี้นะครับ ก็คือ ให้ไปตรวจอัตลักษณ์ แล้วก็ถ่ายบัตรชมพูได้เลยนะครับ ส่วนมติวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ จะเป็นการรวมของการทำเล่มพาสปอร์ตนะครับ การทำ เอ่อ เล่มพาสปอร์ตนะครับ ตีวีซ่านะครับ แล้วก็ทำบัตรชมพูด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มติวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะต้องทำพาสปอร์ตนะครับ ทำบัตรชมพูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมมาถึงปลายคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วี พี่วี บัตรต่างด้าวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ